สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องแม่มนคนภูไทนะคะ ก็จะพาพี่น้องเฮ็ดเมนูยำค่ะ วันนี้จะพาทำยำกินกันจ้า เฮาสิข้ามขั้นตอนการแกะกุ้งหั่นปลาหมึกนะคะ พี่น้องข้ามขั้นตอนนั้นมานะคะ มาขั้นตอนการลวกเลยค่ะ เพราะว่าเฮาหั่นไว้แล้วนะคะ พี่น้องคะ นำกุ้งปลาหมึกนะคะ ที่เฮาล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาลวกในน้ำเดือดค่ะพี่น้อง ลวกในน้ำเดือดจัดนะคะ เพื่อบ่ให้มันสุกเกินไปค่ะ ลวกพอสะดุ้งสะดุ้งนะคะ แล้วเราก็ตักขึ้นค่ะ เราก็สิลวกกุ้งก่อน แล้วก็ตามด้วยปลาหมึกค่ะ ลวกกุ้งกะ กุ้งมันกะพอลวกพอสะดุ้งนะคะ ปลาหมึกกะพอสะดุ้งคือกันค่ะ นี่ค่ะ ลวกออกมากะหน้าตาเด้งดึงเด้งดึงนะคะ มื้อนี้ก็สิยำใส่หมูยอพร้อมค่ะ หมูยอส่งตรงจากนครพนมค่ะ พี่น้องว่าพอซื้อบ่ค่ะม้วนนี้ เอิ้นม้วนหรือว่าแท่ง เอิ้นแท่งนะคะพี่น้อง แท่งนี้ซื้อมาในราคาแท่งละ 35 บาทนะคะพี่น้อง ไม่รวมค่าส่งนะคะ ค่าส่งก็อยู่ประมาณ 50 บาทนะคะ เพิ่นบอกว่ามาฮอดให้แช่แข็งไว้นะคะ เฮาก็แช่แข็งไว้นะคะ แล้วเฮาก็เอาออกมาค่ะพี่น้อง ออกมาเตรียมหั่นนะคะ เพื่อสิลวกนะคะ ลวกให้มันนุ่มๆขึ้นนะคะพี่น้อง ก็เอาออกมาแล้วมันแข็งค่ะพี่น้องคะ แข็งแรงจนหั่นบ่ได้นะคะ ก็เลยว่าเอาไปเวฟนะคะ เวฟก่อนแล้วเพื่อมันหั่นมันสิหั่นเข้านะคะ ก็เอาไปเวฟก่อนนะคะพี่น้องคะ แต่ว่าขนส่งมันสิช้าจักหน่อยค่ะพี่น้อง ใช้เวลาเกือบ4มื้อนะคะ ในการสิมาฮอดนะคะ แนะนำว่าอยากให้เขาเจ้าส่งแบบไปรษณีย์นะคะ ไปรษณีย์นี่ส่งไวอีหลีค่ะ คันว่าส่งอาหารนี่ส่งด่วนมื้อเดียวนี่ฮอดนะคะ ส่งสั่งมื้อนี้ มื้ออื่นบ่เกิน2มื้อนะคะฮอดแล้วนะ เร็วอีหลีนะคะ แต่นี่เป็นขนส่งอีกเจ้าหนึ่งนะคะ 4มื้อค่ะพี่น้องกว่าสิฮอด มาฮอดเราก็ฟ้าวเอาแช่แข็งตามที่เขาบอกนะคะ ก็ย้านมันเสียนะคะนี่ค่ะ เอามาเราก็เอามาแช่แข็งแล้วก็ไปเวฟนะคะ เตรียมสิมาหั่นใส่ยำค่ะ แช่แข็งออกมามันหั่นบ่ได้นะคะ ก็ไปเวฟเพิ่มความนุ่มนะคะ เวฟเสร็จแล้วเราก็สิไปลวกอีกรอบนึงนะคะ มันสิได้เด้งดึงเด้งดึงนะคะ เหมือนหมูยอนึ่งนะคะ ในความเป็นจริงเขาเจ้าบอกว่าเราเอาแช่แข็งแล้วก็ไปทำการนึ่งอีกทีนะคะ แต่อันนี้แบบว่าสูตรเร่งรัดนะคะ บ่ทันได้นึ่งหรอกค่ะพี่น้อง อยากเฮ็ดยำกินแซ่บๆมื้อนี้ล่ะค่ะ ก็คันใช้เวลานึ่งก็อาจจะโดนนะคะ เสียเวลานะคะ หั่นแล้วก็ลวกไปเลยค่ะ ลวกคล้ายๆลวกปลาหมึกลวกกุ้งแบบนั้นไปเลยนะคะ ลวกกุ้ง ลวกหมึก ลวกหมูยอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมทำน้ำยำกันเลยค่ะ เฮาก็นำบักพริกนะคะ ลงครกแล้วก็ทำการตำให้ละเอียดนะคะ น้ำยำมื้อนี้จะบ่เฮ็ดเผ็ดหลายเฮ็ดพอเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆนะคะ หวานๆนะคะ มื้อนี้จะยำแบบอนุบาลนะคะ ใส่บักพริกบ่หลายค่ะ เฮาก็บักพริกมาตำเลยค่ะ ตำบุบๆไปนะคะ ตำบุบๆแล้วก็ตักลงหม้อค่ะ หรือว่าลงกะละมังกระชาม หรือว่าอะไรก็ได้ที่พี่น้องจะไว้ใส่ทำการยำนะคะ ตักลงไปเลยค่ะ เฮาก็นำบักเขือเทศนะคะ มาหั่นลงไปเพิ่มสีและก็รสชาติค่ะพี่น้อง มื้อนี้ใส่มะเขือเทศ1หน่วยนะคะ หรือว่า1ลูกนะคะ หั่นตามแนวขวางแนวยาวได้เลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสค่ะ ปรุงรสก็ชูรส รสดีนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือปลายหยิบมือจักหน่อยหนึ่งนะคะ พี่น้องค่ะ ใส่เกลือลงไปพร้อมนะคะ ตัดรสชาตินะคะ แล้วก็น้ำยำค่ะ น้ำยำมันก็ต้องมีน้ำปลานะคะ ยมๆน้ำปลาลงไปเลยจ้า ตามสะดวกเปรี้ยว <laughs> ตามสะดวกนะคะ มักเค็มก็ใส่หลายๆนะคะ มักบ่เค็มก็บ่ใส่หลายนะคะ นี่ค่ะ ขาดบ่ได้ค่ะ น้ำยำเฮานะคะ น้ำกระเทียมดองนะคะ ทำยำต้องมีน้ำกระเทียมดองนะคะ บ่ซั้นมันสิบ่มีน้ำนะคะพี่น้อง มันสิเป็นแข็งๆนะคะ น้ำกระเทียมดองก็จะเป็นตัวชูรสชาติอีกจักหน่อยนะคะ แล้วก็บีบบักนาวใส่ลงไปเลยค่ะ บักนาวช่วงนี้ก็บักนาวถูกค่ะ ไปได้มาจากวัดสมานนะคะพี่น้อง ถุงละ10บาทนะคะ ถุงบักใหญ่ค่ะ บีบแบบฉ่ำๆเลยค่ะบักนาวช่วงนี้ มันสิมีช่วงที่บักนาวหน่วยละ10บาทพร้อมนะคะ ช่วงนั้นก็สิแปรพักไปใส่อันบักนาวเทียมนะคะ เป็นบักนาวขวดนะคะ วันนี้เน้นบักนาวแบบมะนาวสดนะคะ บีบแบบฉ่ำใจนะ บีบแบบสุดๆเลยค่ะ ใส่แบบหลายหน่วยเลยค่ะ แบบเอาเปรี้ยวๆนะคะ ถูกใจแฮงค่ะ บักนาวถูกนะคะ ช่วงมันถูกก็ถูกนะคะ ช่วงมันแพงก็แพงแพงเนาะพี่น้องเนาะ พอเริ่มเข้าหน้าหนาวนี่แล้วบักนาวสิแพงอีกรอบนะคะ หน้าฝนบักนาวก็หลายแล้วก็ถูกค่ะ ยำก็ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือหอมนะคะ มื้อนี้ก็ใส่เป็นหอมหัวใหญ่ที่ค้างอยู่ในตู้เย็นมาหลายปีนะคะ บ่หลายปีนะคะ หลายมื้อนะคะ เฮาเฮ็ดแนวกินเฮาเหลือ เฮาก็ยัดใส่ตู้เย็นแม่นบ่ค่ะ มื้อหน้าเฮาก็เอาออกมาใส่ใหม่นะคะ ก็หั่นลงไปใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำยำมื้อนี้ก็สิเป็นอ้อเยาะแอะแยะนะคะ บ่หลายนะคะ เดี๋ยวสิใส่เครื่องลงไปก็น้ำออกมาเองนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำยำของเราง่ายๆนะคะ ลืมแม่นบ่พี่น้อง ลืมบ่ ในคลิปก็ว่าสิลืมอยู่แล้ว โอ๊ย แม่นอีหลีค่ะ ลืมน้ำตาลค่ะ ตอนซิมก็ยังว่า เอ้า รสชาติมันคือบ่หวานเนาะ เฮ็ดยำคือเปรี้ยวกับเค็มอย่างเดียวนะคะ แม่นแท้ลืมน้ำตาลค่ะพี่น้อง ใส่น้ำตาลลงไปพร้อมนะคะ ทำกับข้าวเราก็มีโอกาสลืมได้นะคะ ลืมไปแล้วก็ใส่ลงไปเรื่อยๆนะคะ พอได้ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างแล้วก็ซิมรสเรียบร้อยนะคะ ถูกปากเฮาแล้วนะคะ เฮาก็ใส่เลยค่ะ หมูยอ กุ้ง ปลาหมึกนะคะ แล้วก็ตามด้วย ต้นขึ้นฉ่ายนะคะ เพิ่มความหอมให้กับยำของเราค่ะ หั่นใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้องคะ นี่นะคะ ขึ้นฉ่ายก็ทยอยใส่ลงไป ขึ้นฉ่ายก็บ่ค่อยงามนะคะ ขึ้นฉ่ายก็เหลือจากตู้เย็นคือเก่าค่ะ เมนูหยังก็เฮาก็งัดออกมาใช้นะคะ ซื้อมาแล้วเฮาก็บ่ได้เฮ็ดเทื่อเดียวเบิดนะคะ ก็เก็บไว้เฮ็ดเมนูอื่นอีกได้หลายมื้อนะคะ นี่ก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หรือว่าคนๆนะคะ พี่น้องคะ คนลงไปนะคะ คนเบามือนะคะ เฮาเฮ็ดยำแบบคลุกๆนะคะ <laughs> น้ำยำก็จะเป็นสีจืดๆ รสชาติก็จะออกแบบเผ็ดปลายนะคะ แบบจะให้มันเปรี้ยวนำ แล้วก็ตามด้วยหวาน แล้วก็เค็ม แล้วก็เผ็ดปลายนะคะ รอบนี้บ่เอารสจัดปานใดนะคะ เพราะว่าเด็กน้อยอยากกินยำนำนะคะ เฮาก็เฮ็ดเมนูแบบบ่จัดปานใดนะคะ ยำรวมมิตรของเฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะพี่น้องคะ พร้อมจัดใส่จานค่ะ ตักหาดลงไปในจานเลยค่ะ เมนูนี้เหมาะกับเป็นกับแกล้มนะคะ หรือว่านั่งกินวันแบบเซ็งๆ บ่ฮู้อยากกินหยัง อยากกินแซ่บๆก็กินได้นะคะ เฮ็ดกินได้เลยค่ะ เมนูนี้ง่ายๆค่ะพี่น้อง เฮ็ดตามได้เลยนะคะ
เมนูยำ
กินคู่กับน้ำเก๊กฮวย หรือกินคู่กับน้ำอัดลมนะคะ กินคู่กับอิหยังก็ได้ กินกับข้าวสวยก็ได้นะคะ กินเล่นซื่อๆก็แซ่บนะคะ กินกับผักกับแกล้มอิหยังก็ได้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ หมูยอเพิ่นนี่แซ่บอีหลีนะคะ หอมๆนะคะ รสพริกไทยดำนะคะ ซื้อในช่องอันชอชอนะคะ สีส้มนะคะ พี่น้องคะ สั่งตามกันได้นะคะพี่น้องนะคะ
ฝาก
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องแม่มนคนภูไทนำเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อค่ะ พี่น้องคะ มีกำลังใจในการทำคลิปนะคะทุกคน <laughs> เบิดกำลังใจแฮงช่วงนี้บ่เป็นอิหยัง อาการเป็นล่อแร่ล่อแร่นะคะ ปริ่มๆน้ำอยู่นะคะ สู้ๆนะคะทุกคน